สวัสดีพี่ทุกท่านครับ มาเด้อครับ
กินข้าว มาเด้อ กินข้าวกันเด้อ ข้าวเช้า
นี่
ข้าวแล้วก็ไปทำงาน
ตำถั่ว อาหารง่ายๆ ครับ ตอนเช้านี้ นี่ก็มาส่งแม่นะครับ เมื่อคืนนี้พาไปทานเนื้อย่าง
เขียวเก๋เนาะ เหลืองเนาะอันนี้เนาะ แต่ว่ามันอ่อน มันแก่ละ อ๋อ เอ้า เปิดตู้เย็นแล้วเห็นแต่มะถั่วเหี่ยวอะ ผู้ใดเอามาเหรอ
ถ้าปลาแดกแซ่บ แซ่บนะ
ไปซื้อปลาแดกอันอยู่อันนั้นเมื่อคืนเข้าไปนะ ลืมซื้อ ยุงหลาย ถ้าสิกินหยังให้แซ่บ
ยากันยุงแล้วมาจูด ตายหมด
ทำมาถูกแล้ว ตอนนี้มันเด้งเข้าไป เอาอันขาวๆ ไป เด้งเข้าไปข้างใน
มันเร่งตอกเลย
ต้องเจาะคืนนะพี่
แน่นอยู่
แน่นอยู่แต่ขามันไปข้างใน แล้วก็เอามาก้อนมาพ่นใส่ ก้อนมาพ่นใส่พื้นนะ พี่ยางบอกมองคืนนี่ บอกมาแล้วค่ะ ไปสวนกับมันก่อน
ยุง
ยุงหลาย
หลายเลย
มนุษย์ชอบไปเที่ยว รังใครอยากไปก็เพิ่นเนาะ เบิ่งก่อนนะ
เที่ยวไส
เที่ยวกันยาง แล้วเขาไปสิพาไปเที่ยว ไม่ได้ถามเรา พวกกันยางเขา ไปบ่เหรอ เบิ่งก่อนเหรอ แล้วเขาได้จะคนละ
หลาย เปิดพัดลมเอง เดี๋ยวซื้อยากันยุงจูด เต็มมันเลย
แมลงมันสิได้อันซื้อยากันยุงไปให้แล้ว
เปิดพัดลมมาได้
เออ พัดลมใหญ่นะแม่นอยู่ พัดลมน้อยนะบ่ได้ มันไปเลย
มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวเด้อครับ ตำถั่ว ปิ้ง ปิ้งตูดไก่
เขามีภาษาตลาด เรื่องมันก็ไปขายเลาะบ้าน หมดมือไปแล้ว มันบ่ได้หมดอ่ะ
บ่หมดเหมือนกัน
หลายมันเป็นเท่านี้ มันก็ยังกิน มันเข้าเยอะ
ไปตลาดนาแก่มันบ่
ตลาดเขาวงไทยเนี่ย มันไปทางสกลเนาะ เห็นมา ไปสกลเขาวงน่ะ มาไปนักเรียน แม่ไปอันนั้น เขาวง
เขาวงของสิแพง
เขาวงกับสกล ส่วนมาก โอเคครับ เข้าใจ ไม่เรียนจะอาจจะเรียน
พอดีเด็ดช่อง
ช่องน่ะ กินไม่อิ่มไหม อิ่มเลยแม่
อิ่มนะ
สุดท้ายคงให้เรียกมาละ กินก้อยซ่า
ไป
เอาก้อยใส่ มีงัวกลับมา ซอยแล้วเนาะ ใส่เลือดเนาะ แซ่บเนาะ บ่ฮู้เมือนอนหลับคักคืนน่ะ น้ำเยอะ
น้ำสาย
เอากระดูกเห็ดเนาะ เจ้าก็เนาะ สลัดเนาะ
เอาแค่ไม้มาส่งให้แม่ด้วยครับวันนี้ <laughs> ประกอบแล้วเรียบร้อยเมื่อวานนี้ ใช้งานนะครับ
มาแล้วทุกคนยังไม่เบิดอ่ะ
อิ่มเลย ใส่ตู้เย็นไว้ กินบ่เบิด
แม่กดลงบ่นี่เลยแล้วกดขึ้นกดขึ้นแล้วมันสิฮ้องเลย ลงบ่ ลงบ่
เจ้าอยู่ละลายน้ำแข็งเจ้าก็ต้องกดนี่เด้อ กดมันยังออกหมดเลย
แม่นบ่กดตัวสีได้
อันนี้จะปิดไว้นี่นะ เปิด กดนี่กดตัวดำ กดเข้าไป
แล้วมันยังสิอัน
ยังละลายออกหมดแล้วเต็มหมดเลยพื้น มีเดี๋ยวถังนึงเต็มอยู่นี่ต้องเอาออก
เต็มแล้วบ่ถังเนาะ
เต็มนะ ข้างหลัง
บ่
ล้นเต็มเพื่อนเลยแล้วนี่ไม่กดมัน
บ่
อิ่มแล้วครับ ยุงก็เยอะ ใกล้ป่า แซ่บๆครับหมูปิ้ง
จับไปตามพอ ตำถั่วแซ่บ
ปลาแดก ทำปลาแดกแซ่บแซ่บคนนี้ อิ่มแล้วครับ อิ่มแล้วครับ นี่ครับแค่ใหม่ ขายังบ่เสื่องบันไดเดี๋ยวจะมาแปลงใหม่ ก็แน่นหนาครับไม่ตีงนะครับ ไม่ขยับเลยผมตอกไป ขอบคุณพี่สาวนะครับสำหรับตะเข้ไม้เอามาให้แม่แล้ว อยู่บ้าน ใช้งานเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับ
เสียบปลั๊ก
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามา ดูคลิปให้แล้วก็ดูโฆษณาให้นะครับขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อ อย่าลืมสั่นกระดิ่งทุกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ผมขึ้นไลฟ์ หรือว่าลงคลิปจะแจ้งเตือนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้ว ไป ไดย่ากับเพื่อนครับ ผมก็ไปทำงานของผมครับ ไปนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากติดตามคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ค่ะ